ใครๆก็อยากจะเอากิจการหรือบริษัทของตัวเองเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพราะอยากรวย แต่รู้หรือไม่ ถ้าคุณเอาเงินนั้นไปใช้ส่วนตัว ติดคุกแน่ฐานฉ้อโกง เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ผมเชื่อว่าเป้าหมายอย่างเลยหรือว่าก้าวใหญ่ๆของบริษัทต่างๆนะครับ ทั่วโลกคือการเอาบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพื่ออยู่ในตลาดหุ้นนั่นเอง เพื่อนๆหลายๆคนก็เข้าใจผิดว่า โอ้โห เอาหุ้นเข้าจดทะเบียนนะ ได้เงินมา ห้าหก พันล้าน หุ้นก็ยังเป็นของเราอยู่ส่วนหนึ่ง เงินที่ได้มานั้นเป็นของเรา เราเอาไปใช้อะไรก็ได้ ไปซื้อบ้านซื้อรถ ผมบอกได้เลยนะครับว่าอันนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด จริงๆแล้วหลายๆคนบอกว่าเราขายบริษัทเข้าตลาดหุ้น ถ้าใช้คำให้ถูกนะครับ ต้องบอกว่าเราเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อต้องการเพิ่มทุนบริษัทต่างหาก เพราะหลายๆคนเข้าใจผิด จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ที่อ้าว ได้เงินมาใช้ไม่ได้ เงินเป็นของบริษัทอย่างนั้นเหรอ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆครับ ผมขออธิบายในการขายหุ้นกับการเพิ่มทุนของบริษัทนะครับ ให้ชัดเจนเลย การขายหุ้นแปลว่าอะไร สมมุติว่าผมลงทุน หนึ่งล้านบาท ทำกิจการโตขึ้นไปเรื่อยๆ กิจการมีมูลค่า สิบ ล้านบาทแล้ว แล้วก็มีคนบอกว่า อุ้ย ที บริษัททีเนี่ย ถ้าจะเติบโตนะ ขอซื้อหุ้นทีหน่อยได้ไหม ขอซื้อหุ้นทีแปลว่าอะไร ผมบอก เอ้ย ผมขายอ่ะ สี่สิบ ล้านนะ เพราะบริษัทมีโอกาสเติบโต ถึงแม้มูลค่าตอนนี้ ยี่สิบ ล้าน ถ้าเขาบอกโอเคได้ เขาขอซื้อหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเขาเอาเงินมาให้ผม ยี่สิบ ล้าน แล้วเขาเอาหุ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ แปลว่าบริษัทก็มูลค่าเหมือนเดิมนะ ยี่สิบ ล้าน แต่เป็นเจ้าของผมครึ่งหนึ่ง เขาครึ่งหนึ่ง บริษัทก็ดำเนินการต่อไปปกติ อันนี้นะครับคือการซื้อขายหุ้น หรือชัดเจนนะครับ เขาบอกเขาซื้อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ที่ขายทั้งบริษัทเลย อ่ะ ผมได้เงินมา สี่สิบ ล้าน ผมก็จบ ผมไม่ได้เป็นเจ้าของอีกแล้ว ถูกไหมครับ แต่การเพิ่มทุนในบริษัทแตกต่างกันออกไปครับ ยกตัวอย่างเหมือนเดิมครับ เช่น ผมบอกว่า เออเนี่ย ผมทำกิจการมาเหมือนเดิมนะ ลงทุน หนึ่งล้านบาท มูลค่าบริษัทผมตอนเนี้ย ยี่สิบ ล้านบาทแล้ว แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะมาซื้อหุ้นผม เขาอยากจะมาเพิ่มทุนลงทุนด้วยกัน แปลว่าเงินที่เขาจะใส่เข้ามาไม่ใช่ของผมนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เขาบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่เงินเข้าไปในบริษัทนะ อีก หนึ่งร้อย ล้านบาท แต่ขอหุ้นคุณอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไร ผมเหลือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ เขาได้หุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เงินมา หนึ่งร้อย ล้านบาท แปลว่ามูลค่าของบริษัทผมนะครับ ก็คือ สองร้อย ล้านบาทนั่นเอง แต่ถามว่าเงินที่ใส่เข้ามาอีก หนึ่งร้อย ล้านบาทนั้นเป็นของผมหรือไม่ เปล่านะครับ เป็นของบริษัท เห็นไหมครับ แตกต่างกันนะครับ ในกรณีที่หนึ่งคือขายหุ้นก็คือมูลค่าบริษัทเนี่ยเท่าเดิมหรือคงที่ตามที่จะตกลงซื้อขายกันไว้ แต่รูปแบบที่สองก็คือการเพิ่มทุนบริษัทเนี่ยมูลค่าของบริษัทจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากมีเงินใส่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ เห็นไหมตรงนี้ต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะ แล้วการจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์คือข้อสองครับ คือการเพิ่มทุนบริษัทนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เอาบริษัทจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ หรือมีเป้าหมายจะเอาบริษัทจดทะเบียนเข้าตลาดหุ้นนะ ต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ อ้าว แล้วทำอย่างเงี้ย ผมจะรวยได้อย่างไรล่ะ ผมอยากรวยนี่ เอาเงินเข้ามาปุ๊บผมก็ใช้ไม่ได้ ผมก็นั่งบริหารต่อต้องทำงานต่อ ใช่แล้วครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะ ในเคสแรกนะครับ ที่ผมบอกว่าผมขายบริษัทนะครับ มูลค่า สี่สิบ ล้านบาทก็เถอะ แต่อย่าลืมนะครับว่าเงินบริษัทเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าผมเอาเงินส่วนนั้นเข้ากระเป๋าตัวเอง ไม่ได้เพิ่มทุนให้บริษัท เพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับ มูลค่า สี่สิบ ล้านบาท โดยที่บริษัทเนี่ยมีเงินสดเท่าเดิม และผมมีหุ้นน้อยลง เพราะผมเอาเงินที่ได้จากการขายมันเป็นของผม แต่กลับกันถ้าเพื่อนๆจดทะเบียนเข้าในตลาดหลักทรัพย์เหมือนแบบเมื่อกี้ เพื่อนๆอาจจะเหลือหุ้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่บริษัทของคุณกลายเป็น สองร้อย ล้านบาท นั่นแปลว่าคุณถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่มีมูลค่า สองร้อย ล้านบาทนั่นเอง เห็นไหมครับ รวยขึ้นแล้วถ้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นได้ เท่านั้นไม่พอครับ ถ้าคุณอยากได้เงินนะ คุณก็เอาหุ้นที่คุณถือเนี่ยสามารถขายในตลาดทรัพย์ หรือขายในกระดานเทรดนะครับ ที่เราซื้อหุ้นกันนะครับ ที่เป็นตัวอักษรย่อ เมื่อเวลาตลาดทรัพย์เปิด อันนั้นแหละถึงจะเป็นเงินของเพื่อนๆจริงๆนะ อันนี้คือประโยชน์ข้อแรกเห็นไหมครับว่าโอ้ เออขายหุ้นเราก็ได้เงินแล้วเนอะ แล้วถ้าบริษัทเติบโตขึ้น ราคาหุ้นยิ่งขึ้น คนที่เป็นเจ้าของหุ้นก็จะยิ่งรวยขึ้นนั่นเอง อย่างที่สองนะครับ การที่บริษัทต่างๆเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้ทำให้มีเครื่องมือทางด้านการเงินเพิ่มมากขึ้น อย่างแรกเลยนะครับ คนทำธุรกิจทั่วไปก็กู้ธนาคารถูกไหมครับ แต่ไม่สามารถออกหุ้นกู้ได้ หรือว่าต้นทุนในการออกหุ้นกู้เนี่ยสูงมากๆ แต่พอเข้าจดทะเบียนปุ๊บ โอ้โห ระดมทุนก้อนใหญ่ เมื่อเทียบเงินที่ใช้ในการออกหุ้นกู้กับเงินก้อนที่ได้ ก็รู้สึกว่าเออคุ้มแล้ว เป็นช่องทางในการกู้เงินอีกอย่างหนึ่งด้วย และบางทีนะครับ ต้นทุนต่ำกว่าต้นทุนธนาคารเสียอีก ทำให้ต้นทุนโดยรวมของบริษัทลดต่ำลงนะครับ อย่างต่อมานะครับ บางทีอุ๊ยเราเพิ่มทุนไปแล้วรอบนึง เราอาจจะขอเพิ่มทุนอีกก็ได้ หรือไปหา private placement ครับ ก็คือกลุ่มคนนี้บอกว่า เอ้ย เราอยากได้เงินทุนเพิ่มสัก สามสี่ร้อย ล้านนะ เข้ามาลงทุนไหม เดี๋ยวเอาหุ้นที่เราจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เดี๋ยวออกหุ้นใหม่ไปให้เลย เห็นไหมเครื่องมือทางด้านการเงินเยอะแยะมากเลย หรือแม้แต่ออกลูกหุ้นบริษัทก็ได้เงินทุนเพิ่มนะครับ นี่แหละครับคือเครื่องมือทางด้านการเงินที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าบริษัททั่วไป อย่างที่สามนะครับ ถ้าบริษัทนั้นทำมาค้าขายจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ความน่าเชื่อถือก็เพิ่มมากขึ้น เออบริษัทคุณมาจากไหนครับ อ๋อ ถ้าไม่รู้จักไม่เป็นไรครับ ผมจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ไปต่างประเทศก็ง่าย ดีลงานในประเทศก็ง่าย นี่แหละครับคือเหตุผลทั้งหมดนะว่าโอ้โหจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับรวยขึ้นเอ่ยมีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นทำให้หลายๆคนนะครับที่มีกิจการของตัวเองมีบริษัทเป็นของตัวเองอยากจะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แต่คุณอย่าลืมอย่างหนึ่งนะครับว่าเมื่อระดมทุนแล้วการที่คุณเอาเงินเข้ามาแล้วให้คำมั่นสัญญาว่าเอ้ยเราจะเอาเงินเนี่ยไปขยายกิจการนะเราจะเอาเงินไปลงทุนเพิ่มนะมันคือภาระผูกพันนะครับการเข้าตลาดหลักทรัพย์มันคือก้าวแรกที่จะทำให้บริษัทของคุณเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้นภาระผูกพันยังมีเกมธุรกิจยังต้องเดินต่อไปนะครับขอให้มีความสุขในการลงทุนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับทีแล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีนะครับแล้วก็ตัวผมเองนะครับก็มีกลุ่มปิดนะครับที่ชื่อ Learn and Earn ทุกวันอังคารสามทุ่มผมกับคุณคิม Property Life นะครับก็จะมาสรุปข่าวเศรษฐกิจให้ฟังกันทุกสัปดาห์นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ